ก็เลยโอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเราจะมาอยู่ทำไมคือมันยังไม่ติดแล้วจะให้มันติดหรออะไรอย่างเงี้ย มันจึกมันจึกฮัลโหลมิ้งค์มาเม้าท์ EP 2 วันนี้นะคะก็จะเป็นเมาส์เบาๆกรุบๆนะคะกับตอนติดโควิดนั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้หายดีแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาในชุดนักเรียนแบบนี้ตื่นเต้นใช่ไหมคือไม่ได้ใส่นานมากนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเปิดเทอมแล้วใช่ไหม วันนี้นะคะเราก็เลยจะมามิ้งค์มาเม้าท์พร้อมกับแต่งหน้าไปด้วยเนาะเป็นแต่งหน้าใสๆไปเรียนนะคะแบบแต่งไม่เยอะเพื่อนๆแต่งตามได้อย่างแน่นอนเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เรามาลงผิวกันก่อนดีกว่านะคะวันนี้มิ้งใช้แค่2ตัวนี้เท่านั้นนะคะคือบอกเลยว่าเป็นราคานักเรียนนักศึกษาแล้วก็คือเราใช้ดีมากๆเลยนะเข้ากับแบบวัยเรามากๆเลยนะคะอันแรกเดี๋ยวมาลงเซรั่มกันก่อนนะคะเป็น T3 Intense Serum ค่ะมาก็คือวันนี้มาแต่งหน้าแบบใสๆใช่ไหมก็เลยแบบไม่ลงเยอะเอาเป็นงานผิวๆแล้วกันเนาะ ใช้แค่ 2-3 หยดนะคะนี่มิ้งก็ใช้ 3 หยดนะคะแล้วก็นี่ทาไปเลยนะตรงที่มีสิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบนะคะ เน้นช่วง T-zone นะคะหรือว่าเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบนะคะแล้วก็ใช้ได้เช้าเย็นเลยทั่วหน้าเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะคือแบคทีเรียเนี่ยเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวเลยนะทุกคนเขาควบคุมความมันบนหน้าเราได้ถึง 96% เลยนะคะหน้ามันอ่ะก็เป็นแบบสาเหตุของการเกิดสิวด้วยเหมือนกันที่สำคัญนะคะคือรูขุมขนอ่ะจะเรียบเนียนขึ้นนะมิงจะมีรูขุมขนแถวๆนี้เนาะ แล้วเขาก็ช่วยฟื้นฟูผิวเรานะคะให้แข็งแรงขึ้นถ้าเกิดมีรอยแผลจากสิวอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะฟื้นฟูให้ผิวเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติแบบสุขภาพแข็งแรงค่ะที่สำคัญนะคะตัวนี้อ่อนโยนด้วยนะคะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ บอกลาปัญหาสิวไปแล้วนะคะต่อไปมาลงกันแดดเลยนะก็คือกันแดดเป็นสิ่งที่ห้ามขาดเลยจริงๆนะคะไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือออกไปนอกบ้านนะคะวันนี้นะคะเราจะมาใช้ Planery Sunscreen Acne Oil Control SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะมาอันนี้นะคะเขาจะเป็นกันแดดเนื้อเจลค่ะซึมซาบง่ายเกลี่ยง่ายนะแล้วก็บางเบามากๆเลยนะคะซึ่งอันนี้นะคะสามารถป้องกันรังสีได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB เลย ลดสิวคุมมันนะคะสามารถคุมมันนั้นได้ยาวถึง8ชั่วโมงเลยนะคะคือเขาเนี่ยจะช่วยลดการอุดตันของผิวเราด้วยนะคะก็ยังปกป้องผิวเรานะคะไม่ให้เกิดฝ้าแล้วก็จุดด่างดำด้วยนะคะ คือเอาจริงว่าทุกคนมันซึมแล้วอะและเขาก็ยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันอีกด้วยนะคะซึ่งเป็นสิวที่รักษายากมากๆเลยเนาะแล้วก็ยังช่วยลดการสะสมของ P. acne นะคะซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวเลยคือเหมาะกับนักเรียนแบบเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าลดสิวคุมมันแล้วก็ปกป้องทุกรังสีนะคะในขวดเดียวคือครบจบเลยจริงๆเขาเป็นแบรนด์ที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับนักเรียนแบบเรามาก คือขอแอบกระซิบบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะคะมิงได้ลองใช้ตอนช่วงปิดเทอมแล้วนะเนี่ยใช้ทั้งโทนเนอร์แล้วก็ cleansing water ของเขาเลยนะนี่แล้วก็เป็นกันแดดกับเซรั่มนะคะก็เลยมาบอกต่อทุกคน พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแต่งหน้าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน คือเรื่องโควิดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เห็นจากใน IG หรือว่า TikTok ของมิ้งไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่ากันนะว่าทั้งหมดที่แบบมิ้งกักตัวอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาลงเป็นอันนี้เลยเป็นงานผิวผิวนะคะ วันนี้ใช้แค่ base tint นะคะของพี่ไอติม ไม่ได้ใช้ cushion ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็คือมิ้งอะเริ่มจากมีอาการแบบ เจ็บคอก่อนนะ คือตื่นมาแล้วแบบเจ็บคอมาก ใครที่ตื่นมาแล้วเจ็บคอทุกคน แต่ทุกคนวันนั้นนะมิ้งตรวจแล้วมันก็ยังเป็นขีดเดียวอยู่นะ แต่เพื่อนๆมิ้งที่เคยติดแล้วเขาก็บอกกันว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งวางใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีกรอบหรือว่าลองตรวจเย็นนี้ดูอีกทีอะไรอย่างนี้นะคะ มิ้งก็อ่ะโอเค พอตรวจวันพรุ่งนี้เท่านั้นแหละทุกคน คือก่อนที่มิ้งจะตรวจอะมีข้อความจากรุ่นน้องมานะคะ ว่าเออพี่มิ้งหนูติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยโอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเราอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วสรุปพอตรวจดู2 ขีดจริงๆ แต่ว่าของมิ้งอะเป็น2 ขีดจางๆนะคะ แต่คืออาการมันชัดมากทุกคนก็เลยเออไม่ต้องตรวจซ้ำแล้วก็คือติดแน่ๆ อันดับแรกเลยนะคะ คือแม่เนี่ยให้โทรไปที่ 1330 นะคะ คือเขาเป็นสายด่วนนะที่จะเหมือนไปแจ้งว่าเออเราติดโควิด แล้วเขาก็จะเช็คสิทธิ์ให้นะคะว่าเรามีสิทธิ์ได้รับยาฟรีจากพื้นที่ไหนหรือเปล่าเขาก็เช็คให้เลยนะ แล้วก็เออมินก็มีเช็คสิทธิ์ว่าได้รับยาฟรีที่คลินิกนี้คลินิกนี้ใช่ไหมแต่ว่าบังเอิญว่าวันนั้นมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ คลินิกก็เลยปิดนะคะงั้นก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ ว่าเดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลเอกชนแถวบ้านจะไปเข้ารับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าพอไปถึงอ่ะ คือเหมือนเขาปิดแล้วไอ้ตรงที่แบบเอาไว้ตรวจโควิดอ่ะ คือเขาปิดเร็วมากนะคะ มิ้งไปตอนนั้น4 โมงประมาณนั้นก็คือปิดแล้ว ก็เลย <laughs> แบกสังขารกลับบ้านมานอนนะคะ ทุกคน คือตอนนั้นอะอาการก็แบบปวดหัว แล้วก็ตัวรุมๆนะ แต่ว่ายังวัดอุณหภูมิเป็นปกติอยู่นะคะ วันนั้นนะคะก็เลยกินยาตามอาการเป็นยาสามัญที่มีในบ้านนะ อย่างเช่นพาราอะไรอย่างเงี้ยกินแก้ปวดหัว แล้วก็กินฟ้าทะลายโจรไปด้วยนะคะ แล้วก็นอนเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะจะลงแบบนิดเดียวเลยนะคะ แค่บางจุดพอเนาะที่เราต้องการจะปกปิดนะคะ ก็มาต่อเรื่องยานะคะ คือแม่ไม่อยากให้กินฟาวีนะคะ เพราะกลัวจะมีผลข้างเคียงอะไรอย่างนี้นะคะ สรุปวันต่อมาเนี่ยแม่ก็เลยออกไปหาซื้อยาให้เป็นยาตามอาการนะคะ ก็ไปถามพี่เภสัชอะไรอย่างงี้เนาะ คือไหนๆก็แบบเออมั่นใจว่าติดอยู่แล้ว ก็เลยเออไม่ต้องไปตรวจให้มันเจ็บตัวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปหาซื้อยามาทานตามอาการเองเลยนะคะ ส่วนยาที่มิงกินว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บพออะเราก็เลยต้องไปแจ้งทางบริษัทที่สตูนะคะว่าโอเคมิงติดโควิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยสรุปคิวงานมิงที่แบบคือมันมีวางแผนไว้เป็นเดือนเดือนแล้วใช่ไหม ก็ต้องยกเลิกไปเลยนะคะแล้วก็คือต้องหาคนมาแทนมิงเลยนะเพราะไม่สามารถไปได้ แล้วทีนี้เราก็กักตัวอยู่บ้านเลยค่ะ คือแม่เนี่ยก็ยังมาอยู่กับมิงนะ ตอนแรกแม่จะมาอยู่ด้วยเลย มิงก็บอกว่าจะมาอยู่ทำไม คือมันยังไม่ติดแล้วจะให้มันติดหรออะไรอย่างเงี้ย สรุปแม่ก็คือใส่แมสมานั่งดูมิงกินข้าวมา แบบหายาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่คือมาอยู่ด้วยนั่นแหละนะ ต่อมานะคะ โอเค งานผิวเราเป็นไงดูแบบ ใสๆกรุบกริบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคิ้วกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะมิงก็จะปัดคิ้วตามแบบลายคิ้วที่เรามีอยู่แล้วนะ ไม่ได้เขียนเพิ่มนะคะ คือมาพูดตอนนี้แล้วก็รู้สึกแบบยังช้ำใจไม่หายนะคะทุกคน เพราะว่ามาติดโควิดในช่วงที่แบบ คิวงานเรากำลังมาเลย แบบว่าคิวพิธีกรก็มีแบบเกือบทุกวัน แล้วก็มีงานพากย์ที่มิงไป cast เอาไว้ แล้วคืองานเนี้ยคือค่อนข้างคาดหวังนะคะ เพราะว่าในบทเนี้ยเป็นบทนำใช่ไหม แล้วก็มีคนมา cast บทนี้หลายคนเลยนะคะ แล้วคือสรุปว่ามิงอะได้บทนี้ทุกคนดีใจมาก แต่ว่ามาติดโควิด แล้วคือวันที่มิงตรวจว่าพบ2ขีดใช่ไหมมันคือ วันพรุ่งเนี้ยมิงจะได้ไปพากย์แล้วอะทุกคนมันแบบ มันจึกมันจึก พี่เขาก็เลยบอกว่าแบบคืองานนี้มันรีบมันต้องส่งไปให้ทางต่างประเทศเขา mix นะคะ เรื่องนี้เข้า Netflix นะคะ ทุกคนก็ <laughs> บอกไม่ได้นะว่าเรื่องอะไร สรุปก็คือเปลี่ยนตัวไปเลยนะคะ มิงไม่ได้พากย์แล้วทุกคนอุตส่าห์ไป cast ไว้ว่ามีการแบบแย่งชงแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียไปนะคะ คือเป็นโควิดมันก็เหมือนการป่วยนั่นแหละเนาะเป็นอาการป่วย แค่ว่าเราเนี่ยจะแบบเสียโอกาสงานเสียโอกาสต่างๆ ในชีวิตของเราไปนะคะในช่วงหนึ่งปัดคิ้วกันก่อนนะคะ ต่อมานะคะมิงก็จะปัดสีคิ้วให้มันเป็นธรรมชาตินะคะด้วยสีน้ำตาล ใช้แก้มเป็นสีชมพูแบบอ่อนอ่อนอ่อนเลยนะคะนี่คือจริงๆแล้วว่ามิงอะแบบไม่มีอาการนะคือแบบแทบจะไม่มีอาการตั้งแต่วันที่5แล้วนะคะเหลือแค่อาการเจ็บคอกับไอแค่นั้นนะคะส่วนอาการอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีแล้วนะทุกคนแล้วก็ตรวจเหลือขีดเดียวคือวันที่5นะคะแต่ว่ามันก็ต้องกักตัวต่อให้ครบ10วันนะคะ ถึงแม้เราจะหายแล้วอะแต่ว่าเราก็ยังออกไปทำงานไม่ได้เข้าใจปะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยต้องคุยกับลูกค้าที่เรามีคิวงานว่าจะต้องออกไปถ่ายข้างนอกอะไรเงี้ยว่าแบบหนูติดโควิดนะคะพี่แบบเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ไหมอะไรอย่างงี้สรุปก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์ที่ถ่ายอยู่บ้านได้นะคะก็เลยลุกมาแต่งหน้าทำผมหาพร็อพอะไรนะซึ่งมันมีเครื่องแต่งกายเป็น costume ที่แบบมิงไม่มีอยู่ที่บ้านอะต้องหาซื้ออะไรเงี้ยแม่ก็ลุยเดี่ยวเลยจะออกไปหาซื้อให้เลยแล้วก็ FaceTime มาคุยกันนะคะตั้งกล้องเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดินถือเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนให้ดูว่าเอาไหมเอาไหมอะไรอย่างงี้เนาะน่ารักมาก ลืมว่าแต่เมาส์นะคะลืมเซตแป้งนะคะทุกคนวันนี้จะมาใช้แป้ง for you two นะคะ คือมันเป็นแบบว่างานรีวิวใน TikTok นะทุกคนถ้าเกิดใครกดเข้าไปดู TikTok มิงก็จะเห็นเลยนะคะ มิงก็จะเซตแป้งแค่ พวก T-zone แล้วก็ใต้ตานะคะ ตรงที่ทาคอนซีลเลอร์ไป ไปโรงเรียนงานขนตาก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ที่จะทำให้ตาเราแบบ อย่างเงี้ย ก็คือตอนที่เป็นโควิดใช่ไหมมิงก็แจ้งไทม์ไลน์แล้วเรียบร้อยนะคะ แจ้งว่าโอเคมิงติดโควิดนะคะ ก็คือไทม์ไลน์มีแต่ไปสตูถ่ายรายการนะคะ แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไปสตูแล้วก็กลับบ้านย้อนไป 5 วันก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม ซึ่งเดินทางนะคะ คือเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว โดยระหว่างทางไม่ได้ลงไปไหนเลยทุกคน คือไทม์ไลน์มีอยู่แค่นี้จริงๆ แล้วเวลานั่งในสตูอะไรเงี้ย ถึงแม้จะแบบต้องมีพูดคุยเมาส์มอยกันใช่ปะแต่ว่ามิงก็ใส่แมสเอาไว้นะคะ คือเรารู้ตัวว่าเราก็ป้องกันตัวเองดีนะ แต่ว่ามาปัดมาสคาร่าก่อน <laughs> แต่ว่ามันก็ยังติดทุกคน คือเข้าใจเลยว่าแบบใครหลายๆคนที่แบบโคตรเซ็งอะตอนที่ติดอะเพราะว่าเราป้องกันตัวเองดีมากๆ แต่มันก็ยังไม่รอดอยู่ดี ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทาลิปกัน ซึ่งอันนี้เป็นลิป2อันที่มิงคัดเลือกมาให้ทุกคนนะ อันนี้คือติดแบบกินข้าวก็ไม่หลุด คือมันเป็น stain ที่ทิ้งไว้ที่ปากนะ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกสีไหนดีเดี๋ยวคนเลือก วันนี้แต่งใสๆเนาะก็เลยใช้ 3CE ละกันนะคะ จริงๆแล้วคือมันแต่งง่ายแล้วก็ขั้นตอนน้อยนิดมากๆนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วขั้นตอนมันน้อยมากแล้วคือแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเรามานั่งเมาท์มอยไงมันก็เลยนานหน่อยนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นลุคของวันนี้นะคะ ในการแต่งไปโรงเรียนของมิงนะใสๆธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แล้วก็แต่งง่ายแต่งตามได้เลย เราจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะทุกคน จะได้ไป onsite กันแบบ 100% โอเคก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือว่าเป็นเรื่องโควิดใดๆก็ตามนะคะ รอติดตามชมคลิปแบบรายละเอียดยิบย่อยเรื่องยาต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม Planery นะคะ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะทุกคน สามารถหาซื้อได้ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ หรือว่าใครอยากจะกดลิงก์สั่งซื้อ ไปที่ใต้คลิปนี้ description ได้เลยค่ะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ถ้าเกิดติดมาก็ขอให้รักษาตัวให้หายได้ไวๆนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการไปโรงเรียนค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามมิ้งค์มาเม้าท์ EP ต่อไปด้วยนะคะ อยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์มาไว้นะ แล้วคลิปหน้ากลับมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย